หมีไปนอนข้างล่าง หมีไปนอนข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวไป อาม่า
เฮ้ย
อันนี้คือให้หมีแพนด้าหน่อย ถือให้แพนด้าหน่อยอาเตือนนอนนะ เขาไม่ตื่นนะ
ไม่ตื่นเลยใช่ไหม ลงดีๆนะลูก
อาม่า อาม่า ให้เด็กๆนอนหน่อยอันนี้ด้วย อาม่าให้
เรียกอาม่าเยอะจริง
อาม่าขอให้ให้ลงข้างล่างหน่อย เหมือนเหมือนคุณลุงเลย
ๆเหมือนอะไรนะ
คุณลุงไหน
คุณลุงอาม่า
คุณลุงลงมา
กล่อมด้วยกล่อม ห่มผ้าใช่ไหม เฮ้ยห่มอย่างนั้นก็ปิดหน้าสิ
อาม่าผมให้ แพนด้าหน่อย
ต้องห่มจากขาขึ้นไปสิลูก
อุ้ย อุ้ย ตัวนี้ไง ตัวหนึ่ง
อ๋อตัวน้อย
ตัวน้อยตอนนี้ด้วย อาม่าหยิบมันนี้
โวยวายไว้ก่อนเลยหนู
อาม่าผมหน่อย
โอ้โหผืนใหญ่ไปไหม ตัวเล็กนิดเดียวเอาผืนเบ้อเริ่มเลยเหรอ เดี๋ยวก็ปิดหน้าหรอก สลับกันได้ไหมเอาตัวใหญ่
ไม่เอา
ใช้ผืนใหญ่
ถังผ้าเลยเหรอ
สองผ้าเลย ดีไหม จะใช้อะไรอีกไหม